เย็นเย็นโอเคไปต่อแต่ว่าข้างหลังไปต่อได้ไหมบุรีรัมย์โอ้ยแล้วไปครับข้างล่างเนวตายหนึ่งตัว
เย็น เออเฮ้ยเว็บเว็บ
เว็บไม่มีแต่ว่าใครเขายังอยู่เฮ้ยตัว carry เขายังอยู่
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
มาแล้วข้างหน้าไปต่อบุรีรัมย์โซนเอาไว้เพื่อตีบ้านตีบ้านจบไม่ได้จบไม่ได้ไป ต่อมาเกมแรกครับโอ้ยบุรีรัมย์โอ้โหเริ่มต้นเกมแรกด้วยการ reverse sweep มาจนได้ครับบุรีรัมย์ โอ้บุรีรัมย์ครับ มาแล้วฮะหนึ่งเกมครับ กับการเริ่มต้นคำว่า reverse sweep ครับบุรีรัมย์ โอ้เสียงผมไปหมดเลย เอาแล้วมาแล้วฮะ หนึ่งเกมที่เราต้องการและลุ้นกันมากๆจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตครับ
เส้นทางครับ สู่การ reverse sweep ครับ
เอา